ไม่เหนื่อยค่ะ เพื่องานนี้ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ไปเลย ป้ายอาคารเรียนของเราที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์ต่างๆมากมาย
นะคะดูยาง
จะดูเบรก
จะนะ
ฉันไปไปหรือเปล่าฉันไปไปหรือเปล่าฉันไปไปหรือเปล่า อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยาก
สวัสดีครับ
แขนหัวเฉียวกนกวันจำฟ้าอาอาฟ้าอาอาฟ้าอาอา
สวัสดีครับ อยู่กับห้อง Shane Jiramet อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาถ่าย vlog นะครับ1วันของเชนวันเสาร์ด้วยนะครับ วันนี้เพราะว่าเรามีถ่ายคลิปวิชาภาวะผู้นำนั่นเองนะครับ เป็นคลิปของกลุ่มนะครับ เหมือนเป็นการแสดงละครเล็กๆนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจไลออนแล้วก็มาปางด้วย ไปดูกันเลยครับว่าจะสนุกแค่ไหน ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ครับหน้าคณะ <laughs> เรามาถ่ายกันที่หน้าคณะนะครับ นี่มาปาง วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับทุกคนนี่
ซึ่งประชากรก็ไม่มีนะคะ
เหมือนฝนจะตกเลย ไม่มีคนเลยเงียบมาก
ฉันไปไปหรือเปล่าไปไปหรือเปล่าไปไปหรือเปล่า เป็นนั่งหัวหน้าสีกีฬาสี
อยาก ก็กีฬาสีก็
กีฬาสีบริษัทไง
เออก็ดูยิ่งใหญ่ปะ อืมเธอจะกังวลทำไมอ่ะ
ดูแบบว่า ภูมิใจนะได้เป็นหัวหน้ากีฬาสีด้วย
อืมฉันก็คิดว่าด้วยค่ะ
กีฬาสี
มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเลยนะ
ใช่
อยากเจอคนจริงใจมีไหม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 แถวนี้อยาก แถวนี้ไหมเออ
เอาเจ๊ขำทำไม ผมแบบใช่เจ๊แบบนี้แบบ
ดีใจอ่ะ
อ๋ออ๋อมันเพื่อนกัน
อินกับมะปางอ่ะ
โอ้ยหมดไฟฟ้า
เจ๊ ได้ หวัดดีชาวโซเชียลแคม
ใช่แทน
จ้า
เอออ่ะเคยเอามา
บอก เราเป็นเซเลบถ้าคลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์เราจะให้เจ๊เต้นโชว์
ไม่ไม่ อย่าพูดอย่างนั้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาปราง
ของมันเนี่ย
เดี๋ยวจะทำน่าเครียด
ต้องมีกล้องมันจะไม่หัวเราะ
เอาอะไรมาไม่หัวเราะ
เจ๊
เคสที่แบบเครียดกับชีวิต
มาปางวันนี้มาถ่ายคลิปวิชาภาวะผู้นำเป็นอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเป็นครั้งแรกที่มีส่วนร่วมในการถ่าย MV ในครั้งนี้ค่ะ ก็ดีค่ะ ได้แบบว่า ได้มีความสัมพันธ์กับเพื่อน พัฒนาตัวเองในวิชานี้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าในการซ้อมบทใช่ไหมคะ เราก็ต้องอ่านแล้วก็ต้องหาความรู้เกี่ยวกับวิชานี้ด้วยค่ะ
พี่ไลออนวันนี้มาถ่ายคลิปกับเชนเป็นครั้งที่2แล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึก สนุกค่ะ เพราะว่าได้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำการปรบมือเป็นนางร้าย
เป็นนางร้าย
การปรบมือนี่เป็นงานยากมาก
ใจมีไม่แค่
เอ๊ะห้ามจุดปรบมือ ขอบคุณสถานที่หน่อย
ขอบคุณสถานที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
หน้าคณะอะไรจ๊ะ
คณะสังคมสงเคราะห์และสวัสดิการสังคมค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์นะคะที่เราซื้อเองนะคะ บ๊ายบายค่ะปรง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 จึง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 
เป็นนางร้ายนี่
จะไม่ผู้จัดการเขาเอง
อันเนี้ยคนละคนเนี่ย
อุ้ย ยอ หมุน
วันนี้นะคะ today I will พาทัวร์
อันนี้จะเป็นฉากที่เราจะถ่ายกันอีก location หนึ่งนะครับ
ด้านหน้านะคะจะเป็น
ตรงนี้เป็นอะไรนะ
Hospital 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 Library
ห้องสมุดนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ
อารมณ์เหมือนอยู่แบบว่า
Paris
ฮอกวอตส์ใช่ไหมคะ
ออสเตรเลีย อยู่เยอรมนี
มิสแกรนด์
หัวเฉียวกนกวันจำฟ้าอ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 า พอแล้วกูหมด
อันนี้เรากำลังจะไปถ่ายฉากต่อไปกันนะครับ <gasps> เหนื่อยไหมมะปาง
ไม่เหนื่อยค่ะ เพื่องานนี้ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ไปเลย เพื่อคะแนนเพื่อ10คะแนนของอาจารย์
ใช่
ปางก็จะแบบชมดอกไม้ไหม
ยืนทำอะไร
ถ่ายฉากต่อไปไง ยืน2คนตรงนี้ ตรงกลางวงกลม เดี๋ยวเขาจะถือกล้องหมุนวนนะ โอเค
แหมตลอดเลยนะแหมตลอดเลยนะ
นี่ถ่ายรูปกันแล้วเพราะว่าถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับ
แดงขนาดถ่ายรูปไม่สวยอุ้ยสว่างมากกับดาราเกาหลีเนี่ย
มาดูดิ ถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคน 1 2 3 ทุกคนวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก เห็นไหมครับ นี่ ป้ายอาคารเรียนของเราที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์ต่างๆมากมาย นี่
มือโป้งเหรอ
ไปคนละคัน
เจ๊
ไปแล้วนะ บ๊ายบายขับรถดีๆนะ
แมงวันจักรยาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมดกัด
เจ๊เสียงดังมากเลยนะ
วันนี้นะคะเราจะมา ปั่นจักรยานแล้วก็รีวิวจักรยาน
ของมอนะคะว่า สภาพนั้นจะเป็นเยี่ยงไร
สภาพเป็นยังไง
จักรยานในวันนี้นะคะเป็นจักรยาน
จะขับได้หรือไม่ครับบาง
เออ คือเราได้
ได้เหรอ มาปางไหวไหม มาเดี๋ยวเขาขับเองมา
เจ็ดปั่นเราสอนไป
อุ้ย เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวว่าเป็นไงบ้าง
ได้ละ
ยางนะคะดูยาง
ยางก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็คือยาง ถึงข้างล่างแล้วนะคะ
ไปกันครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
โชเฟอร์ รู้สึกว่า
นี่นะคะ
บังคับไม่ค่อยอยู่ ครับทุกคน ไปนะครับไปนะครับ
ไป ดูยางนะคะเดี๋ยวให้ดูยางอีกรอบนึงนะคะ ดูนะคะ หลังจากปั่นคันนี้เสร็จนะคะซ่อมค่ะ
มา นี่ จะ ปั่นด้วยความเหนื่อยล้า
มาค่ะ
ดูความเบรก
มาค่ะ
เธอดูเบรก ดู
อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
ช่องอะไร ช่องอะไร ช่องคาเชน
Shane Jiramet เปลี่ยนชื่อแล้ว
อะไรเจจิระเมศ
เอา
Shane Jiramet ค่ะ